ที่เราจะได้ ทำงานอย่างต่อเนื่องไป ก็ได้ จาก อดีต แล้วทำให้เราจะได้วางปัจจุบันของเราเพื่ออนาคตที่เป็นที่สุดแห่งธรรมของ บุญได้ เราจึง ต้องมีการตรวจตราทั้งอดีต ตรวจตรา ให้ละเอียดถี่ถ้วนโดย ความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ย ในทุกอนุเวลาก็จะมีความเป็นอดีตอยู่ตลอดเลย เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นจากอดีต อดีตสร้างอดีตขึ้นไปเรื่อยๆอย่าง สภาวะ ปัจจุบัน ก็เป็นสภาวะที่ มีการเปลี่ยน ใหม่ๆขึ้นตลอดทุกอนุเวลา ดังนั้นสภาวะปัจจุบันก็คืออดีตนั่นแหละจ้ะ เป็นอดีตในสภาวะนั้นๆ แล้วก็เป็นผลมาจากอดีต ทำให้เกิดอดีตณปัจจุบัน ดังนั้นคำว่าปัจจุบันเนี่ย ในการกำหนด ความเป็นปัจจุบัน เป็นการกำหนดที่ มีช่วงเวลา แตกต่างกันไป ในการทำงานของการเป็นที่สุดแห่งธรรมของบุญ ถ้ากล่าวถึงปัจจุบันเนี่ย ก็คืออดีต ในช่วงอนุเวลานั้นๆนั้นๆนะจ๊ะ ซึ่งเป็นผลมาจาก การเบียดเบียนกันระหว่างธรรมทั้งหลายในอดีต เบียดเบียนกันต่อเนื่องมาจนถึง อนุเวลานั้นๆ ซึ่งสมมุติว่าเป็นปัจจุบัน ซึ่งปัจจุบันนั้นหรืออนุเวลานั้นๆก็คืออดีตณ อนุเวลานั้นๆนะฮะ ดังนั้นในการ ทำงานของการทำที่สุดแห่งธรรมของบุญ จึงจะต้องตรวจตรา ที่สุดของอดีต แล้วก็ทุก ช่วงของอดีตมาเรื่อยๆมาจนถึงช่วงอดีตณอนุเวลานี้ ซึ่งสมมติว่าเป็นปัจจุบัน เพื่อจะให้ได้ผลลัพธ์เป็น งานของการทำที่สุดแห่งธรรมของบุญ เกิดขึ้นเรื่อยๆ การตรวจตราอดีต จากเริ่ม เกิดธาตุธรรมทั้งหลาย และช่วงเวลาของอดีตมาตลอด ถึงอนุเวลาของอดีตนี้ นับปัจจุบันนี้ มีความก้าวหน้า ขึ้นของการทำงาน ของการเป็นที่สุดแห่งธรรมของบุญ โดยสังเกตไปที่ชุดหัวหน้าต้นบุญผู้นำ โดยงานของที่สุดแห่งธรรมของบุญ มีความก้าวหน้าในการทำงาน โดย สังเกตไปที่ความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ความเป็นพระผู้สร้าง ที่จดจ่อณศูนย์กลาง ตำแหน่งของการทำงานของพระผู้สร้างที่จะเป็นที่สุดแห่งธรรมของบุญ การเป็นพระผู้สร้างจดจ่อณ ตำแหน่งศูนย์กลาง การทำงานให้เป็นที่สุดแห่งธรรมของบุญณศูนย์กลางอู่ทะเลบุญ ที่บังคับศูนย์กลางนิพพานธรรมใหญ่ ให้เป็นศูนย์กลางของอู่ทะเลบุญ การเป็นพระผู้สร้างความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนี้ ที่เกิดสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆ เป็นการบอกถึง ความก้าวหน้าของงาน ของการเป็นที่สุดแห่งธรรมของบุญแบบที่ครูบาอาจารย์ของเราได้ บอกไว้ ว่า ชาตินี้ ก็จะเป็นชาติที่ จะเป็นผู้ รู้ ในสิ่งที่ถูกปิดบังมาอยู่ในช่วง ที่ผ่านมาในยุคกาขาว สิ่งที่ปิดบัง ได้ ถูกเบียดเบียน ให้เปลี่ยนเป็นธรรมบุญ BARAMI ของความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จะเป็นผลทำให้ นิพพานธรรมบุญ ขยายพื้นที่กว้างออกไปสู่ พื้นที่ของนิพพานธรรมใหญ่ ก็จะไป เบียดเบียนธรรมทั้งหลายที่ไม่ใช่ธรรมบุญ จึงปรากฏเห็นธรรม ทั้งหลายมากมาย ธรรมทั้งหลายเขาก็จะเป็นความไม่สุขไม่สำเร็จ งานความคืบหน้าของการทำที่สุดแห่งธรรมของบุญที่ก้าวหน้า แล้วก็ไปเจอ ธรรมทั้งหลายเบียดเบียนธรรมทั้งหลาย ได้เนี่ย พระผู้สร้าง รับรู้ ถึงธรรมทั้งหลายรับรู้ถึงความไม่สุขไม่สำเร็จ โดยนำความไม่สุขไม่สำเร็จนั้นมาเป็นวัตถุดิบ ในการทำให้ เกิดความสุขความสำเร็จ ขยาย ปริมาณ ขยายพื้นที่ของความสุขความสำเร็จ มากขึ้นไปเรื่อยๆ เหมือนกับ นักรบ ที่ ลุกพื้นที่ มีดินแดนมากขึ้นเรื่อยๆ รับรู้ถึงความไม่สุข ไม่สบายเนี่ย รับรู้ถึงความไม่สำเร็จที่ ข้าศึกที่จะให้กับ นักรบที่ลุกพื้นที่ออกไป แต่นักรบก็จะไม่ได้ เอาความไม่สำเร็จนั้นมาเป็น ของตัวเอง แต่จะเปลี่ยนความไม่สำเร็จที่ข้าศึก มอบให้ หรือเบียดเบียนให้ มาเป็นความ สุขความสำเร็จเพื่อขยายเขตแดน อาณาจักรกว้างออกไปเรื่อยๆ ในช่วงของการขยายดินแดน ของนักรบก็จะไม่สุขไม่สบาย แต่จะมีความสำเร็จที่ได้ดินแดนเพิ่มไปเรื่อยๆ แล้วก็รับรู้ถึงความไม่สุขไม่สบาย ที่ข้าศึก เบียดเบียนมา รับรู้ได้แต่ไม่ รับที่จะเป็นแต่จะเปลี่ยนความไม่ สุขไม่สำเร็จ ที่ข้าศึกเบียดเบียนมาเปลี่ยนให้เป็น ความสุขความสำเร็จ ซึ่งขั้นตอนการเปลี่ยนให้เป็นความสุขความสำเร็จเนี่ย เป็นสิ่งที่ถูกปิดบัง ไม่ให้ ทำให้เป็นปกติจ้ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นปกติของทุกท่อทานบุญที่สามารถทำได้ ในการทำงานที่สุดแห่งธรรมของบุญ ทุกท่อทานบุญมีความเป็นปกติในการทำจุดตัวสำเร็จ โดย ใน ศูนย์กลางของทุกท่อทานบุญ ซึ่งเป็นตำแหน่งของเส้นทางสายกลาง ทำงานหยุดตัวสำเร็จอยู่ตลอด พระผู้สร้าง อยู่ที่เส้นทางสายกลางอยู่ที่ศูนย์กลางของทุกท่อทานบุญ ทำงานสร้างที่สุดแห่งธรรมของบุญอยู่ตลอด เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอยู่ตลอดจ้ะ ยังยึดพื้นที่ของทุกท่อทานบุญไว้ได้อยู่ตลอด ที่ทำที่ไม่ใช่บุญยังไม่สามารถที่จะ ยึดไปเป็น ธาตุธรรมของตัวเองได้ จึงเห็นผลงานของการทำงานที่สุดแห่งธรรมของบุญมีความก้าวหน้าที่ผ่านทำบุญขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่ได้ขยายใหญ่เท่า ปริมาณหรือขนาดเดิมที่เคย มีนะฮะ ดังนั้นในช่วงที่ยังไม่ได้ไปถึง ขนาดเดิมที่มีเนี่ย หรือพื้นที่เดิมที่เคยอยู่ ก็จะต้องรับ รู้ถึง ความไม่สุขไม่สำเร็จที่ทำทั้งหลายที่เขานำ มาเบียดเบียน เราก็ต้องเปลี่ยน ธรรมของเขาให้ได้เลยจ้ะ ให้เป็นธรรมบุญ BARAMI ใหม่ๆของ BARAMI 30 ทัศ และ BARAMI 30 ทัศการให้รับอโหสิกรรมกับตัวเองกับนิพพานทำบุญ ซึ่งการเบียดเบียนของธรรมทั้งหลายมีรูปแบบ ที่ แทรกซึมเข้ามาตามท่อทางบุญทั้งหลายประสานงานเป็นกทมขอ ในรูปแบบ ที่แตกต่างกัน คือส่วนที่เป็น ธาตุหยาบๆที่มีความหลากหลาย มาใหม่ตลอดจ้ะ ท่อทานบุญที่เป็นหัวหน้าต้นบุญผู้นำก็จะแก้ไขได้ทั้งหมดเลยจ้ะ โดยการทำงานเป็นทีม ทำที่ไม่ใช่บุญทำงานเป็นทีมอย่าง สมบูรณ์ ทำที่เป็นบุญจึงต้องทำงานเป็นทีมอย่างสมบูรณ์ โดยเฉพาะชุดของหัวหน้าต้นบุญผู้นำ จะต้องมี ความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่ถึง ทั่วกันทั้งหมด ทุกอนุเวลา จึงจะรับกับการเบียดเบียนระหว่างธรรมอื่นๆได้ เราให้ได้ผลเป็นความเป็นยังอยู่ ที่มีความ มั่นคงถาวรของความสุขความสำเร็จอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะฮะ